หน่อยค่ะ
นี่ไงเราเห็นน้องอุ้ยน้อง
แป๊บหนึ่งนะนะพี่พี่
น่ารักจังเลยอ่ะ
อ้ายน่ารักจังเลย Good morning ค่ะพี่พี่ค่ะเราเปิดอันไหนอะพี่พี่พี่กูออกมาเนี่ยอันนี้เหรอ
Morning ครับ
อ่าฮะ
เดี๋ยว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 นะเดี๋ยวยัง
ช่องนี้ไหมช่องนี้ไหม
ขอฉันได้ฝันอีกนิดได้หรือเปล่า
ไม่ต้องเปิดเลย
ถ้าเธอไม่รีบร้อนช่วยอยู่กันได้ไหม
เต้นได้ยังครับ
โอ้ดี
ขอแค่เราได้มองตา
ฮะ เหรอ
และจับมือของฉัน
แล้วเราได้ยินเสียงน้องไหม
I do it how you like it.
มายัง มาแล้วน้องอ่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่พี
สวัสดีครับพี่พีกิตคร
ทักทายเราอีกทีหนึ่งสัวัสดีค่
บ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ะ
ได้ยินไหมจ๊ะ
สวัสดีครับผม
ได้ยินไหม
ได้ยินไหมลูกได้ยิน
ได้ยินครับ
อ๋อมันจะดีเลย์นิดนึงเนาะเราต้องดูจากตรง
ไหม
ต้องดูจากตรงนี้ฮะดูจอ
อ่า
ดู
นี้
ฮะ
จากตรง
จอนี้จะตรง
พีพีได้ยินไหมลูกได้ยินไหม
ได้ยินครับ
ส่งสัญญาณมือมานิดนึงโอเคนิดนึงลูกโอเคอ่า
โอเค
อ๋อน้อง
โอเค
อยู่พี่ชาวพี่ดาด้าแล้วก็
บอกโอเค
แต่เรา
พี่เจมส์นะครับ
คือพีพีได้ยินเราแต่เราอ่ะไม่ได้ยินพีพี
ใช่เราไม่ได้ยินน้องอ่ะ
อื
เออ
เออตรงนี้
ม
ฮะ ไลฟ์ใช่ไหมเออถึงบอกว่าพีพีพูดอีกทีค่ะ
อ่าไลฟ์
ได้ยินไหมครับ
อ่า
อ่ามาแล้ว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 เต็มเต็มแล้วเต็มเต็มแล้ว
เห็นไหม ได้ยินแล้วได้ยินแล้วโอเค
เป็นศิลปินที่ผมตื่นเต้นมากอะอยากคุยอยากเจอมากเลยคนเนี้ย
ค่ะ
โอ้โห
ดีใจอ่ะ
เมื่อวานเรียกได้ว่าในโลกโซเชียลพี่ชาวเห็นนี่แบบมันสุดตาจริงๆ
จริงๆ
อืม
กระหึ่มโซเชียลเลยนะฮะ
ครับ
เอ็ม วี
เมื่อวานนี้เอ็ม
พี่พีพีพี่ชอบ
วี
เอ็ม วี มาก
อ่าฮะ
เอ็ม วี ลด
ถูกต้อง
ลดมาก
อืม
ครับผม
ค่ะ
นะฮะ
ครับ
นะครับผมเอาล่ะวันนี้เดี๋ยวเรามาได้พูดคุยกับน้อง PPKrit เนาะ
ใช
ครับ
กับซิงเกิลใหม่ล่าสุดเลย
่
I R V Do นะครับผม It How You Like It นั่นเอง
ใช่ค่ะเดี๋ยว
เออ
นะครับ
มาพูดถึงเพลงนี้สักนิดหนึ่งละกันเนาะเพราะว่าถือว่าเป็นเพลงใหม่ที่หลายๆคนอยากจะรู้เหมือนกัน
ฮะ
เนื้อหาพี่พีต้องการสื่ออะไรกับเพลงนี้อยากบอกอะไรกับแฟนๆคะ
คือที่จริงเพลงเนี้ยครับมันมันเริ่มมาจากว่าแบบเหมือนเหมือนทางนาดาวเขาให้โจทย์มาว่าถ้าเพลงหน้าเป็นซิงเกิลหน้าเนี่ยอยากให้พี่ทำอะไรพี่ก็เลยแบบคิดถึงแบบบรรยากาศแบบไปเที่ยวทะเลไปกับแฟนอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยแบบ
อื ม
อืม
ได้ mood and tone มามาคล้ายๆใน เอ็ม วี ด้วยที่แบบมันเหมือนว่าแบบมันคือ moment ของแบบคนสองคนที่อยู่ด้วยกันเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมเพลงนี้ก็จะเป็นเพลงแบบ
อืม
แนวแบบ เหมือนสิ่งที่ต้องการจะสื่อคือ อาจจะเป็นแบบ moment น่ารักน่ารักกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างงี้มากกว่าไม่ไม่ได้ไม่ต้องแบบ
อืม
ครับผม
อ๋
อ่าฮะ
อืม
ก็คือเน้น
อ
ค่ะ
ความน่ารักความสดใสเป็นในส่ไตล์ตัวน้องพี
ใช
มันเป็นเหมือนแบบคู่รักกันที่พยายามจะทำทุกอย่างเพื่อให้เรารักกันมากขึ้นใช่ไหม
พีกิตเอง
เออ
อะไรอย่างนั้นครับ
อื
อืม
มน่ารักดีอ่ะ
เนาะเลยออกมาน่ารัก
แต่จริงๆเนี่ยเอ่อ
ใช่
PPKrit เนี่ยก็เป็นคนที่แบบชอบทำอะไรใหม่ๆอย่างเพลงเนี้ยเราได้ลองทำอะไรใหม่ๆเข้าไปในตัวเพลงหรือตัวชิ้นงานไหมครับ
ก็ที่จริง ก็เริ่มตั้งแต่ชุดอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ได้ก็ได้มีการเลือกชุดพร้อมๆกับพี่ๆสไตลิสต์ด้วยเรื่อง location ด้วยเรื่อง
อื ม
mood and tone เอ็ม วี แล้วก็อย่างตัวพี่อเล็กเองเนี่ยพี่พี่ก็รู้สึกว่าพี่อยากไปร่วมงานกับเขาด้วยอะไรก็เลยชวนเขามาครับ
อ่า
อ๋อ
ถือว่าคอ costume ดีมาก
ถูกต้อง
เนาะ
costume ดีมากพี่ชอบทุกชุดเลยอ่ะ
นะฮะและที่สำคัญพี่ชาวอยากทราบว่าเอ่อ
เออ
PPKrit นี่คือชื่นชอบอ่าพี่อเล็กซ์อยู่แล้วเป็นทุนเดิมหรือเปล่าก็เลยเลือกพี่เขามาเล่น เอ็ม วี เพลงนี้ด้วย
ที่จริงเคยดูผลงานพี่เขาตั้งแต่เด็กๆแล้วครับผมแล้วก็ก็ชื่นชอบพี่เขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยอยากอยาก
อืม
อืม
อ่าฮะ
ค่ะ
ร่วมงาน วันนั้นก็เป็นวันแรกวันที่ถ่าย
อ่าฮะ
เอ็ม วี ก็เป็นวันแรกที่พี่เจอพี่เขาเหมือนกันครับ
โอ้โห
โอ้
ตื่นเต้นไหมพอเราได้เจอคนที่เราชอบอ่ะเป็นคนที่แบบ
ครั้งแรกที่แบบ
ตื่นเต
เราเคยเห็น
ได้เจอหน้ากันอ่ะเออ
้น
เคยเห็นเขาในทีวีตั้งแต่เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกไงบ้างพีพี
เป็นยังไงบ้าง อ่าฮะ
ก็ตื่นเต้นนะตื่นเต้นก็แบบ คือ ก็ก่อนอื่นเลยคือดีใจมากที่พี่พี่เขายอมมาเล่นให้ด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็ที่จริง
อืม ค่ะ
คือพอเจอเขาตัวจริงรู้สึกยิ่งประทับใจกว่าเดิมเพราะว่าพี่เขาแบบมีความเป็นสุภาพบุรุษมากเขาแบบเขาให้เกียรติมากอะไรเงี้ยครับแล้วเขาก็มีความเป็น
อืม
อืม
professional มากครับ
ครับ
อ่านะ
อืม
เพราะว่า
ฮะอันนี้เป็นคนน่ารัก
ถ้าเกิดดูในในซีนการถ่ายทำนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นซีนที่ต้องมีเคมีลงตัวกันมากอ่ะเพราะว่าแต่ละซีนมัน่เข้ากันเหมือนเหมือนรู้จักกันมานานมันเป็นคู่รักอะไรเงี้ยเราปรับจูนกันยังไงครับ
อืม ใช
ก็ตอนแรกก็มีเขินๆครับเพราะว่าแบบ เหมือนเหมือนเพิ่งเจอพี่เขาครั้งแรกด้วยแต่ว่าคือด้วยด้วยความที่พี่เขาเป็น professional มากอะไรเงี้ยครับผมเราเราก็เลยต้องแบบปรับตัวเราให้เร็วเท่าพี่เขาด้วยครับ
อื
อ่า
ค่ะ
ม
อย่างนี้ต้องมีการเวิร์กช็อปกันก่อนไหมต้องมาเจอกันก่อนไหมพี่พีกิตหรือว่าเจอกันวันถ่ายเลยครับ
เจอกันวันถ่ายเลยครับ
อ่
อ๋อ
อ๋อ อุ้ยเธอปรับ
า
ค่ะ
ตัวเร็วมากเพราะว่าแต่ละซีนถ้าเกิดยิ่งแบบฉากที่มันเล่นยากๆนะยิ่งฉากบนรถตู้อะไรอย่างเงี้ยมันต้องแบบ
อืม
ให้เคมีมันผสมผสานกันอะไรอย่างเงี้ยเราแก้เขินยังไงดีเพราะพี่ดูเองพี่ยังเขินเลย
พี่ชาวว่าโดนพี่
เออดูแล้วเขินตามอ่ะ
เออ
โดนโดนพี่อเล็กแกล้งแน่นอนอ่ะสำหรับน้องพีพีโดนพี่อเล็กแกล้งไหม
โดนมาโดนแกล้งมาเบื้องหลังอ่ะ
เออ
น่าจะมีแต่หนูไปแกล้งเขาอะไรอย่างเงี้ย
อ้า
<laughs>
พีพีไปแกล้งอะไรอะไรเขา
ไม่ก็ก็อย่างอย่างซีนในรถตู้อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็
ค่ะ
ก็แบบบอกพี่เขาว่าเออพี่ขอบคุณมากนะคะก็แบบ เออขอโทษนะถ้าแบบหนูแบบ อาจจะแบบเล่นเยอะอะไรไปอะไรอย่างเงี้ยก็ก็มีการคุยกัน
ชอบชอบเลยบอกเออถ้าหนูเล่นเยอะไปก็นะ
เพราะว่า
สรุปแล้วพีพีแกล้งพี่อเล็กซะงั้น
เออ
เออ
เออนะพี่อเล็กเขาตอบว่าไงลูก
บอกไม่เป็นไรแบบเต็มที่เลยน้องแบบน้องทำได้เต็มที่เลยนี่บอกโอเคตามนั้น
อ่
อ๋อ
เออ
าพี่อนุญาตแล้ว
พีพีก็เลยบอกจัดไป
อ่าฮะ
เนี่ยเพราะถ้าเกิดเราเราดูแต่ชิ้นงานของเขาเรารู้สึกว่าเหมือนต้องมีการเวิร์กช็อปมาก่อนอะไรเงี้ย
อ่
เออ
ในสไตล์ของ
า
จี ดี เอช อยู่แล้วอะไรเงี้ย
ครับผม
ค่ะ
เออวันเดียวเลยเก่งมากๆอ่ะ
พี่พีไปถ่ายที่ไหนอะที่เนี่ยสถานที่ที่ถ่ายอะค่ะ
ฉะเชิงเทราครับผม
อ๋อ
มันเป็นแบบ
อ๋อ
โอเค
มันเป็นเหมือนเหมืองเป็นบ่อดินอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เออแต่ออกมาสวยเลยเนาะ
อ๋อ ออกมาสวยนะ
ออกมาสวย
โปรดักชันดีมากเลยอ่ะถ่ายมา
ใช่ใช่
ใช่
แบบแพงทุกอย่างเลยอ่ะ
อื
feel เหมือนอยู่แบบอ่ารัฐในรัฐหนึ่งในอเมริกา
ม
อื
เออ
ประมาณนั้น
ม
ค่
อืม
นะครับ
ะ
เห็นเมื่อกี้เราดูนะมันจะมีแบบว่าซีนที่แบบว่าต้องมาโชว์เต้นโชว์สเต็ปอะไรอย่างเงี้ยตัวเราเองได้ออกแบบท่าเต้นด้วยไหมฮะ
ผมนะฮะ
ก็ที่จริงมีการปรับครับส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ไม่ได้ออกแบบแต่ว่าปรับให้มันง่ายลงเพราะว่าเป็นคนแบบเต้นไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยครับครั้งแรกเลยกับการ
อืม
อืม
เต้นปีนี้เหมือนกันครับ
เอ้ยดู
อืม
อืม
ชิลดูดี
แต่ดูดูจากการทำเพลงแล้วเนี่ยก็เห็นว่าทำงานกับเอิร์ธภัทรวีด้วยเนาะ
ครับผม อ่าฮะ
เป็นยังไงบ้างทำงานกับพี่เอิร์ธ
ได้ครับ
ได้ข่าวว่าซิงเกิลนี้ได้แบบลองอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับเพลงด้วยทางด้านเพลงด้วยใช่ไหมครับน้องพีพีฮะ
อืม
ครับก็ที่จริงปกติพีเพลงพีก็จะเป็นเพลงแบบว่าช้าๆมาตลอดเพลงนี้ก็จะปรับมาเยี่ยมนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ค่ะ
ครับ
ก็ตรงนั้นตรงนั้นก็ถือว่าใหม่สำหรับพี่ด้วยเพราะว่า
อืม
คือเหมือนประสบการณ์ตัวพี่เองก็ค่อนข้างน้อยอะไรอย่างเงี้ยครับผมพอพอได้แบบเริ่มทำงานเพลงที่มันหลากหลายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบเออมันมันมันก็
อืม
fulfill เราบางอย่างดีครับ
อื
อืม
อ่าฮะ
ม
แล้วก็
ค่ะความแปลกใหม่อีกอย่างหนึ่งคือมันมีการแบบว่าผสมแบบเหมือนป๊อป
ออก
อาร์ แอนด์ บี อะไรเข้ามา
มันลองยากนะมันเหมือนลอง
ถูก
เออมันลองยากนะ
ยากอ่ะ
อ่าฮะนะครับ
นิดนึงครับ
แล้ว
อืม
นิดนึง
แล้วได้ทำงานกับพี่เอิร์ธนะครับได้ไปเจอไปเจอกับพี่เอิร์ธได้ยังไงได้ร่วมงานกันได้ยังไงครับน้องพีพีกฤษฏ์นะ
ก็ที่จริงเขาทางนาดาวเขาถามมาว่าแบบอยากอยากร่วมงานกับใครอะไรเงี้ยตัวเราเองเราก็เห็นพี่เอิร์ธตั้งแต่เด็กๆแล้วด้วยเราก็ชอบเพลงเขาหลายๆเพลงแบบ อย่างแบบเพลง หัวเงี้ยแบบหลายๆเพลงของพี่เอิร์ธคือคือเราเราชอบมาตลอดอยู่แล้วเรารู้สึกว่า mood and tone เขาดูน่ารักดีเราอยากปรับเพลงนี้ให้มันดูน่ารักแบบคล้ายๆของเขาด้วยอะไรเงี้ยครับผมก็เลย
อ่า
อื ม
อืม
นะครับผมได้ร่วมงานพี่เอิร์ธรู้สึกยังไงบ้างครับน้องพีพีกฤษฏ์ครับ
ก็ดีใจครับดีใจแล้วก็พี่เอิร์ธตัวพี่เอิร์ธเองก็เป็นคนที่แบบ friendly แล้วก็ nice มากๆอย่างเงี้ยครับก็ทำงานด้วยกัน
ค่ะ
อืม
แล้วก็
อืม
ที่จริงมีการใน process การทำงานกับพี่เอิร์ธเนี่ยมันมันหลายเดือนมากๆเลยเพราะว่าตั้งแต่แต่งตั้งแต่เข้าไปร้องไกด์หรือว่าให้พี่เอิร์ธเขามา
อ่าฮะ
ผมพี่เอิร์ธเขาน่ารักมากๆก็แบบ
ค่ะ
โอเค
อืม
คือเขาก็สอนพี่เยอะมากครับ
ครับ
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นก่อนแต่งเพลงนี้เนี่ยพีพีกฤษฏ์มีไอเดียบอกกับพี่เอิร์ธไหมมีส่วนร่วมในการเขียนเพลงนี้ไหมครับ
เพราะว่า
ก็เป็นไอเดียอย่างที่บอกไปครับก็คืออยากได้บรรยากาศที่เหมือนถ้าสมมุติเราไป เราไปเที่ยวทะเลหรือว่าเราไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยกับแฟนเราแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากเก็บ
อืม
moment นี้ไว้นานๆจังเลยแต่ว่าเราก็รู้นะว่าสุดท้ายคือเราก็ต้องกลับไปเหมือนเดิมอาจจะแบบต้องแยกย้ายกันไปแต่ว่าสุดท้ายณ
อืม
moment เนี้ยอยากจะเก็บมันไว้ให้นานที่สุด
อื
ค่ะแต่เห็นบอกว่าทีม
อืม
ม
sound ทีมทำ sound บอกว่าฟังเพลงออกมาแล้วมันแบบเขาบอกส่วนตัวมันวูบวาบ
ว้า
ฟังแล้วมันวูบวาบพี่พีเป็นไหมฟังแล้วแบบวูบวาบไหม
เออ เออ คือเลือดสูบฉีดงี้เอ
เออ
อ
ซาวมันมีความเซ็กซี่อ่ะ
เออฟังแล้ววูบวาบจริงๆพี่พีรู้สึกไหม
ก็ก็พยายามใส่ความเซ็กซี่ตรงนั้นลงไปด้วยครับผมเพราะว่ารู้สึกว่าคือ ถ้ามันจะดูแบบน่ารักน่ารักเกินไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะอาจจะไม่ใช่ตัวเรานิดนึงเพราะว่าเราแบบว่าชอบโชว์หน่อย
อืม ค่ะ
อ่
อ่านะครับ
อืม
า
ผมซึ่ง sound ที่ออกมาตรงนี้เนี่ยเราเราสามารถ จำกัดได้ไหมครับว่ามันเป็นแนวไหนฮะน้องพีพีกฤษฏ์ครับ
ๆก็จะเป็นป๊อป อาร์ แอนด์ บี นั่นแหละครับปนๆกัน
โอเค
อืม
อืมนะฮะพูดถึงเรื่องฮือฮาเมื่อวานกันหลายๆคนก็แบบแชร์มาทั้งภาพนิ่งทั้ง
ค่ะ อืม
เอ็ม วี อะไรเงี้ย feedback เป็นยังไงบ้างครับหลังจากปล่อย เอ็ม วี ไปแล้วโดยเฉพาะแฟนๆของเราที่ติดตามผลงานของเราอยู่
feedback ดีมากครับทุกคนทุกคนก็ตอนแรกพี่ก็กลัวเหมือนกันว่าทุกคนจะจะ get ไหมหรือว่าแบบมันจะดูแบบเยอะไปหรือเปล่าแรงไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าแฟนๆก็ทุกคนเลยรอบตัวแบบ
ค่ะ
แบบให้ feedback ที่ดีกลับมามากๆแล้วก็เป็นกำลังใจให้มากๆครับ
โอ้ยพี่
แล้ว
อ่า
พีพี่ชอบมากจริงๆ
ชอบมากนะ
เอ็ม วีดีมากพี่อยากยืมเสื้อที่แบบสะพายแล่งของพี่พีอะ
พี่พี่อยากได้
อยากได้เสื้อตัวนั้นมากเลยพี่พี
เออด้าด้าฮะ
อยาก อยากได้แว่นอยากได้ทุกอย่างเลย
ฮะ
ด้าถามไซส์น้องก่อนนะฮะ ก่อนที่ด้าจะใส่ด้าถามไซส์น้องก่อนไหม
เออ
เดี๋ยวพี่จะซื้อสองตัวแล้วก็มาประกบหน้าหลัง
ถามถึงความรู้สึกของคนทำชิ้นงานออกมาให้หลายๆคนได้เสพงานกัน ซึ่งตอนนี้นะฮะปล่อยมาประมาณ สิบห้า ชั่วโมงติดอันดับหนึ่งของเทรนด์ YouTube รู้สึกยังไงบ้างครับ
อืม
เป็นเป็นครั้งแรกเลยเหมือนกันที่ที่ติดอันดับหนึ่งเทรนด์ YouTube ครับผมก็
ค่ะ
ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆที่ว่า คือไม่ไม่คิดเหมือนกันว่างานงานที่เราทำออกมาอะไรเงี้ยมันมันจะถูกใจคนดูมากขนาดนี้แล้วก็ขอบคุณทุกคนแล้วกันนะครับที่ที่ support พี่ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกัน
อ่า
อืม ครับ
นะฮะพี่เชาดู เอ็ม วี แล้วน้องพีพีกฤษฏ์ครับมันยังมีแบบถือว่า เอ็ม วี เพลงนี้เนี่ยเราใส่มาสุดหรือยังหรือว่ามันยังแบบอยากเติมอะไรเข้าไปอีกไหมฮะตอนนี้
ตอบยากเลยอะพี่เชาเพราะว่าเหมือนอย่างรอบที่แล้วเราก็รู้สึกว่าเราใส่สุดแล้วพอมารอบนี้เราก็
ค่ะ
เราก็ขึ้นไปอีกแล้ว
ใช
อ่
รอบหน้าก็
่
า
จะทำอะไรแล้ว
อ่าฮะ
อืม
เดี๋ยวรอดู เอ็ม วี หน้าเลยอ่ะ
โอเค
มีความอยากรู้อย่างหนึ่งมันมีความเซ็กซี่ที่น้องใส่ไปอะไอที่เห็นเป็นคล้ายๆรอยสักที่มันลงที่หลังอันนี้เป็นไอเดียเราปะ
รอยสักก็เป็นไอเดียพี่ครับผมตอนแรกคืออยากได้รอยสักแค่ที่คออะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า
อ๋อ ค่ะค่ะ
พอรู้สึกว่าพอมันมีตรงคอแล้วเราเราต้องมีซีนแบบถอดเสื้ออะไรเงี้ยเราเลยรู้สึกว่าอยาก
อ่
ค่ะ
ให้มันไปที่หลังไปด้วยเลยอะไรเงี้ย
า
เออมันลงตัวเลย
มัน
อ๋อ
เนาะ
มันคือเส้นนำสายตาของผมนะ
ใช่เลยลงตัว
ใช่
แล้วก็มีคาดเอวด้วยใช่ไหม
เลยอ่ะ
ใช่ครับที่จริงมันมีคาดเอวด้วยมีข้างๆตรงนี้ด้วย
เนี่ยสวยเลยดูดีเลย
เออ
อ่า
ใช
อ่ะ
ฮะ
่
แบบดูเป็นงานอาร์ตอะไรอย่าง
นะฮะ
อันอันนี้เราเราเรามี inspire มาจากไหนอันนี้พี่ชอบมาก
เงี้ย เออ
ก็ที่จริง คือรู้จักกับพี่ที่เขา paint อยู่แล้วอย่างเงี้ยครับผมเคยร่วมงานด้วยกันที่พี่เคยถ่ายเป็นคอนเทนต์ฮาโลวีนอะไรเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่า
ค่ะ
อืม
ถ้าเราปรับเอาตรงเนี้ยที่มันที่เราเคยแบบถ่ายมาตรงหน้าเนี่ยมาแบบอยู่บน body เราแบบบางส่วนใน
อืม
เอ็ม วี แล้วก็แบบน่าจะตื่นเต้นดีอะไรเงี้ย
เอ
ค่ะ
อ๋อแสดง
อ
อืม
ว่าใน เอ็ม วี ที่พี่เห็นนี่คือเป็นการ paint เหรอฮะน้องพีพีครับ
ที่จริงเป็น paint ครับ
เพน
โอ้แล้วถ้าสมมติมันสวยขนาดนี้อยากสักจริงหรือเปล่า
อืม
คิดอยู่เหมือนกันว่าอยากจะสักแบบเล็กๆแต่ว่าอันถ้าถ้าสักเหมือนใน เอ็ม วี น่าจะเยอะไปครับ
อ่
อ๋อ
อืม
าแต่อันเนี้ย
ค่ะ
แต่สวยนะสวยนะ
รอยสักนะที่อยู่ใน เอ็ม วี บวกกับ sound บวกกับเสียงพูดได้คำเดียว
อืม
อืม
วูบว่า
วูบวาบจริงวูบวาบ
รู้ว่า
ใช่คำจำกัดความ เอ็ม วีนี้วูบวาบ
เออ วูบวาบดีดีดี
วูบวาบ
เออ
นะฮะ
ค่ะเอางี้ค่ะพี่พีค่ะงั้นเดี๋ยวให้แบบฝากถึงซิงเกิลนี้กับแฟนๆวันนี้คนมามาฟังเราเยอะมากเลยมาดูมาดูไลฟ์ในวันนี้เยอะมากจริงๆค่ะ
นะฮะ ใช่
ครับก็ที่จริงยังไงอยากฝากให้ทุกคนไปดู เอ็ม วี นะครับ I Do It How You Like It นะครับผมที่ YouTube Channel NadaoMusic ก็ตอนนี้ก็ใกล้หนึ่งล้านวิวแล้วนะครับผมแล้วก็
อืม
อย่าลืมไปฟังเพลงกันนะครับอย่าลืมแบบอย่ามัวแต่ตกใจกับ เอ็ม วี แล้วลืมฟังเพลงนะ
<laughs> เพลงดี
เพลงดีเพลง
เอ
เพลงด
ดี
ี
อไม่ตกใจหรอกมันสวยขนาดนี้ใช่
เออไม่ตกใจพี่วนดูไปสามรอบแล้วพี่พี
ถูกนะครับผมซึ่งจะบอกว่า
เออ
จึ้งในความตาชมาก
ใช
จริง่ชอบมากชอบมาก
นะฮะ ใช่เพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่มีคนตกใจมีแต่คนน่าจะกดไลค์มากกว่า
นี่ไงหลายๆคนก็ชมบอกว่าพี่พีเก่งมาก
อืม เก่ง
ถูกต้อง
อะไรอย่างนี้
มาก
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราได้คำจำกัดความของ
เออ
เอ็ม วี เพลงนี้แล้ว
วูบวาบ
วูบวาบ
ว่า
วูบวาบดูดี
แล้วต้องทำเสียงนี้ด้วยนะ
อ่าฮะ
วูบวาบ
เอ
เออ
ไหนพี่พีลองทำหน่อยก่อนก่อนให้แฟนๆได้แบบ
อ
เอ็ม วี นี้วูบวาบ
อ่าฮะหนึ่งสองสามอ่า
ว่า
<laughs>
ผู้บ้า
ดีใจดีใจแทนน้องอะเพราะว่าแบบกว่าจะได้ผลงานมามันเหนื่อยมากเลยนะ
นะฮะ ถูก
ใช
ใช่พี่พิกิ
่
เนอะ
ตนะครับผมถ้าสมมติว่าพี่อเล็กซ์ดูอยู่ตอนนี้อยากจะบอกอะไรกับเขาบ้างพี่อเล็กซ์ธีรเดช
หนูรักเขา
เอ
อยากขอบคุณอยากขอบคุณอยากขอบคุณพี่อเล็กมากกว่า
อมันต้องอย่างนี้สิลูกเออมันบูบ้าบู
เออ
ดี
บ้า
วูบวาบวูบวาบ
อ่ะดีอ่ะ
เออนะฮะ
ค่ะ
เออ
นะครับผม
วันนี้สนุกมากขอบคุณมากๆนะพี่พีเดี๋ยวเดี๋ยวมีโอกาสเรามาคุยกันอีกนะ
ขอบคุณครับ
เราจะเปิดเพลงของคุณบ่อยๆนะครับ
ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเปิดให้เพลง
ครับผม
ได้ครับ
ให้บ่อยๆฟังกันได้ที่ อี เอฟ เอ็ม แน่นอน
ใช่นะครับผมวันนี้เดี๋ยวปล่อยให้น้องไปนอนต่อเนาะ
ค่ะ
<laughs>
<laughs>
โอเคขอบคุณน้องพีพีกฤษฏ์ด้วยนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับบ๊ายบายครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอฉันได้ฝันอีกนิดได้หรือเปล่า
น่ารักมาก
เธอไม่รีบร้อนช่วยอยู่กันได้ไหม
ใช่ ชอบทุกอย่างเลยอ่ะ
ขอแค่เราได้มองตาและจับมือของฉัน
นี่ไงเพลงดี
I do it how you like it.
โอ้ลืมถามอย่าง หนึ่งเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
อะไรอ่ะ
คอลเลกชันที่เขาขายอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวไปถาม
อ่าถามน้องสิถามน้องสิ
ไม่
ทำยังไงพี่ถึงจะได้บ้างอ่ะ
อ่าฮะ
เออ
เพราะว่าสั่งจองไปแล้วไม่ confirm
อ่าฮะ
ได้ทันไหมไม่ทันแล้วตัดไปแล้วยัง
ไปแล้วหรือเปล่า
พีพีอยู่ป่ะลูก
ไปละ
อยู่ครับ
อ่ายังอยู่
อ้ายยังอยู่ยังอยู่
ฝากฝากถามอ่ามีทางบ้านฝากมาถามว่าคอล
ถามเลย
อ่า
เลกชันเสื้อผ้าที่น้องขายครับทำยังไงเราถึงจะได้บ้างครับเพราะว่ายอดจองนี่คือแป๊บเดียวหมดแป๊บเดียวหมดแป๊บเดียวหมดมันไม่ทันนะครับ
ใช่แล้วพี่ชาวก็อยากจะถามพีพีกฤษฏ์ว่า เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล มีไหม
อืม
มีมี เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล พี่ชาว
เฮ้
มี อุ้ย
ยเอาแล้วจองจองได้ที่ไหนบ้างอะลูกอยากใส่อ่ะ
เอาแล้วมีเอ็กซ์ เอ็กซ์แอล
อืม
อันนี้มันมันปิดรับ pre-order ไปแล้วครับแต่เดี๋ยวจะมีออนไลน์ในเว็บไซต์เรื่อยๆครับผมก็สามารถกดสั่งกันได้
อ่า
อ่
โอเ
อ่าโอเค
า
ค
งั้นจะต้องรีบตามโซเชียล
งั้น พี่เจมส์ก็ต้องพยายามต่อไป
เออนี่ผมกด
อ่าฮะ
เอฟ ห้า ตลอดเลยให้มัน refresh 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 กดจนแบบปุ่มหายไปแล้วอ่ะ
บอกได้ไหมรอบใหม่รอบใหม่ที่ได้ให้พีอ่ะเมื่อไหร่
รอบคือรอบที่พีเพิ่งปิดไปเมื่อสามสิบเอ็ดมกราเนี่ยครับผมแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีที่ไปใส่ในเว็บไซต์ด้วยเหมือนกันครับก็เดี๋ยวรอ
อ๋อ อ๋อเดี๋ยว
อ่
ติดตาม
รอ
า
ได้ได้โอเค
ครับครับพี่จะไปแย่งชิงมาให้ได้ครับหนู
อ่าฮะนะครับผม
พี่จะต้องทำให้ได้
ยังไงเจมส์กดเผื่อพี่ด้วย
เออ
ครับผม
เอ็กซ์เอ็กซ์
นะฮะ
แอล นะของพี่เชา
กดกดไซส์มาเลย
อ่า
ได้
ไม่ได้อย่าว่ากันนะเพราะที่ผ่านมาก็ยังไม่ได้
โอเค
แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องไปเบรกแล้ว
เอาทุกคอลเลคชันเลยนะ
ใช่วันนี้ขอบคุณพีพีนะไปแล้วจริงๆ
ครับผม อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ อ่าเดี๋ยวเบรกก่อนนะฮะเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้ายืนต่อนะกับแฉ
ข่าวเช้า
ข่าวเช้า
ชาวด้าเจมส์สักครู่เดียวครับ
แฉ